หอพักผีสิงในโซล The Haunted Dormitory in Seoul หอพักแห่งหนึ่งในโซล ซึ่งเคยเป็นที่พักของนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง กลายเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนทำให้หอพักนี้ได้รับฉายาว่า หอพักผีสิง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าหอพักนี้จะถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงเปิดให้บริการนักศึกษาเข้าพักในทุกๆปี แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นภายในอาคารนั้น ทำให้คนที่เคยพักที่นี่รู้สึกขนลุก และไม่กล้าพูดถึงสิ่งที่พวกเขาเคยเจอ หอพักนี้ตั้งอยู่ในย่านใจกลางของโซล เป็นที่พักของนักศึกษาจากหลายคณะและหลายสาขา โดยเฉพาะนักศึกษาที่มาจากต่างจังหวัดที่ต้องการเข้ามาศึกษาต่อในเมืองหลวง หลายคนรู้จักหอพักนี้ ในฐานะที่เป็นที่พักที่สะดวกสบาย และใกล้กับมหาวิทยาลัย แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเรื่องราวของหอพักนี้ เริ่มมีความผิดปกติขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา เรื่องราวของหอพักผีสิงเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อหนึ่งในนักศึกษาชายที่เข้ามาพักในหอพักแห่งนี้ เริ่มประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ในห้องพัก เขารู้สึกได้ถึงความเย็นแปลกๆที่แผ่กระจายไปทั่วห้อง เมื่อเขาหันไปมองเขาก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง แต่มองไม่เห็นรายละเอียดของใบหน้าหรือรูปร่างชัดเจน เหมือนเงาที่ไม่สามารถสัมผัสได้ ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่เมื่อเขาเข้าไปถามเพื่อนที่พักในห้องข้างๆกลับพบว่า เพื่อนๆของเขาก็เริ่มประสบเหตุการณ์คล้ายกัน ทั้งเสียงแปลกๆที่ดังมาจากห้องน้ำ เสียงน้ำหยด หรือแม้กระทั่งเสียงการเคลื่อนไหวของข้าวของในห้องที่ไม่มีใครอยู่ เหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกว่า หอพักนี้ไม่ธรรมดาก็คือ การพบวิญญาณในห้องน้ำ นักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ที่พักอยู่ในห้องที่ติดกับห้องน้ำส่วนกลางเล่าว่า เธอเคยเข้าไปใช้ห้องน้ำในยามดึกแล้วพบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งผู้หญิงคนนี้สวมชุดนักเรียนเก่าๆ และยืนอยู่ข้างกระจก ในท่าทางที่ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเธอ เธอพยายามที่จะพูดกับผู้หญิงคนนี้ แต่เมื่อเธอเข้าใกล้เธอก็พบว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ขยับหรือพูดตอบ เธอกลัวมากจนรีบวิ่งออกจากห้องน้ำไปทันที และเมื่อเธอกลับไปที่ห้องก็เล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อว่าเธอเจออะไร แต่ในหลายคืนถัดมานักศึกษาหญิงคนอื่นๆ ก็เริ่มบอกว่า พวกเขาก็เห็นผู้หญิงในห้องน้ำคนเดียวกัน เรื่องที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติของหอพักผีสิงแห่งนี้ เกิดขึ้นในปี สองพันสอง เมื่อมีการค้นพบศพของนักศึกษาหญิงในห้องพักห้องหนึ่ง ห้องนี้ตั้งอยู่ชั้นที่สูงสุดของหอพัก และไม่เคยถูกใช้บ่อยนัก นับตั้งแต่การเข้าพักในช่วงปีนั้น นักศึกษาหญิงคนนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านหลายวัน จนมีคนเริ่มสงสัยและไปตรวจสอบห้องของเธอ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปเปิดห้องพัก พวกเขาพบศพของนักศึกษาหญิงคนนั้นในสภาพที่น่าสยดสยอง เธอเสียชีวิตในสภาพที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ว่าทำไมเธอถึงเสียชีวิตในห้องพักของเธอ โดยที่ไม่มีร่องรอยของการบุกทำร้ายหรือฆาตกรรม เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่า อาจมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นในหอพักแห่งนี้ หลังจากการค้นพบศพของนักศึกษาหญิงในห้องพัก ห้องนั้นก็ถูกปิดไป และไม่เคยเปิดให้ใครเข้าไปพักอีก แต่นักศึกษาหลายคนที่อยู่ในหอพักแห่งนี้ ก็เริ่มบอกเล่าว่า พวกเขาเคยได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ หรือวิ่งไปมาบนชั้นของหอพักในช่วงดึก มีคนเห็นเงาของผู้หญิงในชุดนักเรียนเก่าๆเดินไปตามทางเดินในคืนที่มืดๆ บางครั้งก็มีเสียงที่เหมือนกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากห้องพักนั้น ซึ่งหลายคนที่เคยได้ยินก็เริ่มเชื่อว่า นั่นคือนักศึกษาหญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว จนถึงปัจจุบัน หอพักแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่มีการบอกต่อกันถึงเหตุการณ์หลอนๆ ที่เกิดขึ้นในห้องต่างๆ หลายคนที่เคยพักที่นี่มักจะมีประสบการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ จนทำให้บางคนเริ่มกลัว และไม่กล้าที่จะพักในหอพักนี้ในช่วงกลางคืน แม้ว่าจะมีการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าหอพักนี้จะยังคงมีบางสิ่ง ที่คอยตามหลอกหลอนนักศึกษาใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของหอพักผีสิงในโซล จึงกลายเป็นหนึ่งในตำนานหลอนๆที่ทำให้คนที่รู้จักเรื่องนี้ต่างก็ขนลุก และสงสัยว่าในโลกนี้อาจมีสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆอยู่ที่ไหนสักแห่ง